มันมาอย่าง
ก็บลูทูธไว้ใช่ปะ
มาอยู่เห็นอ่ะ
สั่งมาโลเรา
กระโพดนะโพดโพดมันแก่เลย
หาห้องเฮากับปูกัน นี่เฮ้ย
ต้องขาย
ห้องมันเหรอเนี่ยห้องอีซุย เออเขาจะเอาแถมมัน ดู
มึงกินข้าวเลย
กินได้หรอ
มึงกินกันยัง
แกงเห็ดอะไร
มาแล้วล่ะสาวนะ
มึงสิไปหาแม่มึงน่ะ
ฮะ
ไม่ใช่ไป
เป็นอะไรมึงไปโทรไปบ่
บอลในใส่ทงยางนะเอามาดู
โทรหาเราอยู่
กระโทษอยู่
เป็นอะไร
ฮักกับไปปัวเมื่อวานนี่
เออ
ไปตะเฮิงฮักสิไปปัวเมื่อวานนี่
ไปตั้งแต่มื้อนะฮะก็จะไปปัวหมู่บ้าน
เออ
ไปปัวแบบใดน่ะ หาหมอนี่คือมัน
หาหมอ
หาหมอห้องหมอนี่บ่หาหมออีหยัง
หมอเปล่า
หมอเปล่าโอ้ยเหี้ย
บ่ได้
ก็ได้
อยากไปหาแม่กูก็พาไปบ่ถึงแล้วกูก็ได้
ไปแต่เฮิงนะ
มึงก็ขี่รถไปพาน่ะไปเฮ้ย
ไปแต่เฮิงแหละไปเป่า โทรมานั่น
8 คูณ 16มันมีปะ
ไปแต่เฮิง ยังจะซื้อกับสองเลย
นั่นนะ 8 คูณ 16แค่นั้นนะ
เจอปักสองบ่เด่น ไปหยัง ไม่ใช่เอาไปต่อคนตาน่ะออกบ่เลย
เอาไปเลย
โอ้ย
ไปนั่นไปเป็นหมูซาซุย
เอ้ยซุยชวนไปบ่
เออ
มึงกับอีซุยน่ะพาไปหาแม่กะ
แม่มันอยู่สักกระเด็นนี่
อยู่บ้านนะยู
บ่ได้ยุ่ง ไปแต่เฮิงฮักไปเป่าสั่นโอ้ย
ไปเต็ง
หมูซาซุยหมูไปสั่น
มึงก็อยากไปหาแม่มึงอยู่เนาะ
ฮักบ่มันมากเลย
มึงสิพาไปใช้อย่าพาไปเดี๋ยวนี้ มาอะไรอยากเมื่อแล้ว
มึงยากบ่
มึงย่านยังอีจอด อ้าวใช่ผัวมาไปใช่นะผัวตัวหนู
ใส่งานมันติ
นี่ยังอยากเบิ่งสวนบ่ มันอยู่เทิงพุ่นตัวหนู ส่งเฮ็ด
เป็นหนีเลยนะ
เฮ็ดเฮ็ด
โอ๊ยเส้นแล้วนะ เส้นกับเส้นรถ
เล่นตัวโคตรมันระเบิด
ก็จะเอาแถมจะนั่งให้
เส้นข้าวโพดหอมเด้อ
สิแกทำได้กับโพดเท่านั้นมื้อแรงนี้
ปิดข้าวโพดมานี่นะ เราไปลองมันหูเรื่องก่อน
เฮ็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ มึงเอาเมื่อมื้อน่ะกินแล้วเฮ้ยเห็ดน่ะ กินแล้ว
อีกท้องหนึ่ง
กิ
อีกท้องหนึ่ง
มึงได้ถ่านจะสอบมาบ้านเลย
สี่
มันว่าถ่านก็ซื้อเองมื้อน่ะเว้าในคลิปเฮาเมื่อวานบ่ได้ถ่านโอ้ยอีเขี้ยมึงเอ้ย
ปั๊บไปซื้อหาสี่สอบ
เออมันก็
มึงคิดเยอะเชียว
4 สอบก็4เดือน ใช้เดือนละสอบเฮ้ยนี่ได้เฮ็ดหยัง
สอบเต็มนะเต็มสอบนะ
ไม้อิหยังยายแปลกน่ะ
งามผ่านไปแฟน
ไม้ติ้วบ่
งามๆเลย ไม่ยังไม่ตึงว่า
อืม
ของเรางามงามของเรา
อืม ติดเฮ็ด
เมื่อจะมาบด
ส่งลูกค้า
ให้สีซาไปแล้วจ้ะ
อืม
พี่น้อยน่าคือถ่านมึงเลย
จากเลย
ตาน้อยบ่
พี่น้อยนะ
บ่ฮู้ซ้ำ
คือ เอื้อยคือ
อืม
เอื้อยหั้นจักเอื้อยใส่
คันว่าเอื้อยมันบ่แม่นน้อย
บ่
คือมีทั้งเอื้อยคือหายคือ
มึงต้องเรียกคุณแม่เด้อแม่น้อยเด้อ
แม่
จะไปเรียกพี่เอื้อยบ่ได้
อืมอย่าไปเอิ้นคุณพี่ได้เห็น
เกิดด่าหัวว่า
อ้าวอีเอื้อยมันก็ยังเอิ้นคุณแม่เห็นเนาะ
ต้องเรียกคุณแม่
เออจะเป็นยัง
เฮ้ยมีผักขะแยะอยู่
มีแต่นั่งนะ
ในเฮือนยายเงิงน่ะ มีอยู่
มีอยู่ระหว่างเลย มันเก็บอันนั้นมันไว้น้ำหน้ากับสีหวานเนาะ
กูก็สิแกงหน่อไม้เดี๋ยวนี้สู้สิไปแกงตอนไหน
มันจะส่งแล้ว ตอนแรกกินหมูกระทะกัน
โอ้จะไปซื้อหมูกระทะบ่เดี๋ยวนี้
ก็จะไปกินอยู่ว่า
มึงสิไปไสจังสิบ่ได้กิน
เนี่ยไปเป็นหมูเฉยแล้ว
นี่ไปหยังจังสิบ่ได้กินสิไปกินอยู่ห้านนี่ว่า
บอกแล้วจะไปกินอยู่นั่นสิ
ซื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฉยสิ
สิไปซื้อหมูกระทะบ่เดี๋ยวนี้
เออ
มึง
มันมีหมู
เตอ
เราลงมึงจ่อยมึงจังหวะอะไรยิบยิบ
ป้ายไปสัน
เออ
เต็มโล
มันมีหมูป้ายไปเป็นหมูสัน
เออมันสิขี่รถจักรไป
เออไปกินอยู่เฮือนมัน
มันสิไปซื้อหมูกระทะมากิน
ใหญ่ น้องสุกี้บ่
มึงบ่อยากก็ห้องกูไปกินเถอะ
แม่ใหญ่น้องสุกี้
ป้าอยู่
ป้ายุกิเลี้ยงบ่
ป้าคือเลี้ยงยันแม่ยันแม่นะ
ป้าน้อยเลี้ยง เออว่าป้าน้อยเลี้ยงแล้วก็ว่าป้าน้อยเลี้ยง
ป้าสุกิ
มันกับประจักษ์
ป้าสุกิ
ป้าสุกิเฮ้ยอีเหน่าอันนี้เนาะ
คือกัน เออยันแม่นั่นแหละมันกับประจักษ์คือกันเนาะ
ป้ายูกิบ่แม่นสุกิลูกเขาชื่อยูกิ
อืม สุกิ มึงก็ไปหาเปลี่ยนชื่อลูกเขาเนาะอีเหน่ามึงเอ้ย
อืม นะมันพอกันยากนะ
แล้วมึงกินข้าวแล้วมื้อนี้น่ะ
กินแล้วกิน
ได้ยังกินมื้อนี้
แกงเฮ็ดเห็นแล้ว เฮ็ดน้ำผ้าแล้ว
อืม
ทงหนึ่ง
ไข่เนี่ยแต่ละกินบ่ มื้อใดมึงสิลงเงียงเขียดนี่
ก็เลยไปเสียหอนหมดแล้ว
เลยก็มึงลงเงี้ยเลยโทรมาหากูแน่
เออ ส่วนแม่บักเทนกับอีเอื้อยเนี่ย
เออ เออ
กินหมกมันเนาะอยากกินหมกมัน
มุกมัน
ตัดแบตไว้
เฮ้ยคมบ่สาจักเทื่อนะ สาคม สาคมมาจังนี่มันเริ่มฮ้อนแล้วนี่
เฮ็ดมันก็หามันงามมันอยากหนาวได้เขาใส่ตัวเฮิงเติบ
ใจ
เฮ็ดแล้วใส่
ใส่หยัง
ทั้งพืชมันนั่น
มันอยากเน่ามึงใส่ตู้เย็นไว้
อืม อืม มาโพสต์ตู้เย็นไว้เด้อสันว่า
ก็เฮ็ดกินไวๆเฮ็ดตัวมันนั่นอย่าใส่เฮิงตู้เย็น
แต่แกงกินเบิดมื้อโลดท้องหนึ่ง
อือ
หากได้กินทงนึงนี่ในทงนึงหันแกง
อือ
ปลาทูแล้วค่ะ
เออ
ในตู้เย็น
นะพี่น้อง FC ผู้หมักสาวจ่อย
สบายดีปะลุงเอ้ย
ซื้อของให้มันเด้อ
ปาดิพี่น้อง
มันยังอยู่คนเดียวอยู่บ่
นะเฮ้ย
อยู่คนเดียวนอนคนเดียว
มึงโผล่ลงมาแล้วมึงถอดละกุ๊กมึงนะ
ถอดกรุ๊ปออกหน่อยเฮ้ยเออ
อยู่คนเดียวนอนคนเดียว
โอ้ย หน้าขาวซบแดงพอ
มาใส่ครีมอย่าง
มึงใส่ครีมยังไงเดี๋ยวนี้
คือแตงโมเขาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
แล้วมันออกอยู่
สบายดีพี่น้อง
อ๋อ
มึงก็ใส่ติบ่สิ
ได้4 โล
เบิดแล้วเบิด
บ่ใส่ นี่นะในห้างกูมีขายเฮ้ย
ยังไม่ได้ถือมา
บ่มีเงินซื้อว่าสิห้อง
เออมึงขึ้นไป
มันถือได้ถือนาเกลียน
มากูเห็นอันมึงได้หาข่าวดีอยู่ แม่นแม่นอยู่
โอ้ย1,000 1,000กับเบิดเด้เองกับ
ไปเฮ็ดหยังเบิด
เอามาซื้อทาผิวเด้แค่ไปตุ้มโทน
อีเขียว
มัน400
เออมึงก็บอกผู้ใหญ่ใจะดีซื้อครีมมาในตี้นี่ซะ
ซื้อครีมให้บ่
อืมงานอาหารเต็งมีขายอยู่ครีมแตงโม
อ๋อเนี่ยที่จะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีสื่อหมักโม่อยู่ก็คือ เงียบไปเลย
บ่ได้ซื้อเลยบ่
ไปแจกมือว่ากับหมักหมูน้อย
เห็นอยู่ผัวเขาเหมือน
แล้วมันแล้วหาหน่อย
แล้วก็เอาหมูให้แล้ว
เออให้มันหน่อยแท้มึงก็เฮ้ยกูให้มันเอามือเอากินอยู่เฮือนผู้ใด
หมูกับหมูกับปลาสุเฮ้ย ฮะ
ถ่ายคลิปก่อนว่าสิ
แป๊บนึง
แป๊บเดียว
สูนะเอาขึ้นมาให้มันโลด
อืม
พากันค้นขึ้นมา
เอกสารเต็มมือกับ
พากันแบกขึ้นมาโลด
เอกสารเต็มมือกับเธอ
ขึ้นมาถ่ายพี่ก็ได้
ถ่ายก็มาถ่ายอยู่พี่กว่า
ใช้เต็มมือ
ดาราดังผู้ใดก็อยากถ่าย
จักหน่อยก่อน
ถ่ายมันก็มาถ่ายพี่กว่า
จักหน่อยสิลงไปดอกสิให้
มาถ่ายอันน่ะแม่
บอกว่ากระแทมมันจะนั่ง
จะนั่งว่า
ทางนี้ก็ต้มน้ำมันสิแกงพี่น้อง
50,000เลยแบบเขาเรียกว่าโล2 โลละ70อันนี้ มันโลครึ่งค่ะว่ะก็เลยลดมันปกติมันสิ52 ก็เลยลดให้ละ
โลเคย
อืม
50
พี่น้องป้องไปมื้อนี้นะก็สิบ่มีหยังดอกเดี๋ยวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังให้มันกระจ่างอีกหน่อยหนึ่ง
โลครึ่ง กินกับบุเบิดเนาะ
สี่โล
เพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องอีจอยนี่แหละละลาไก
กำลังเป็นประเด็นดราม่าเดือด
กำลังเป็นประเด็นดราม่าดาดา
เนาะเฮ้ย โพดโพดเลยมึงนี่เนาะมักดราม่าอะไร
อืม
มึงยัง
ได้มาแล้ว
บ่ได้ดราม่าเลย FC มึงบ่น
บ่
แม่
คือบ่ได้น้ำหอมก็สงสัยเบิดแล้วจังบ่ได้ฉีด
มากดราม่าอะไรบัดนี้
บ่
มึงยาอยู่น้ำหอมกูบ่ดืด
ฮะ
เอามันจากมึงเนาะ
ตัวตึงตัวดัง
ผู้
นางเอกดังกะว่าแม่น
ตัวซื้อนะ ซื้ออาหารไปแล้ว
ฮะพูดแล้วมันฉีดยัง
ดาราสาวท่าน
โอ้สองมือ
อยู่นะเฮ้ยนี่
หนึ่ง
สองมือเบิด
มึงดูมือสองมือเบิดกล่อง
ก็น้อยเลย
ใส่น้อยเดียวกูจะไปใส่ลายมันก็เปลืองหน่อย
ยังอยู่เลย
แต่ที่ก่อนง่าย
สิเริ่มจากยังวะ เริ่มได้ละดี โอ้มี FC ซื้ออันกระโปรงให้สาวจ่อยเนาะทางกลุ่ม
ทางนี้เนาะเฮากำลังสิปิดมีไผซื้อให้ซาจ่อยนะบ่เนาะ
ไม่รู้อุดหนุนหรือว่า
ซื้อโลดซื้อให้มันแดกแน่
ไผ มันแห่งสิบ่มีสีแดงอะเนาะเนาะเฮ้ยเนาะ
ละลายเด้อ
โอ้
อยู่ผู้เดียวนี่เนาะ
แม่อยู่คนเดียวหิว
เอ้าเอามีอันไรมึงได้หลายมึงก็ลงไปให้แม่มึง
โอ้ยเราจะไปสุดท้ายดีนะสุดท้ายข้าวโพดเนี่ยนะ
ผู้น่ะผู้
ส่งมาทางปานนะ
อืม
เบิร์ดแล้วปิดการขายเรียบร้อย
ลูกแฝดนี่เด้
นั่นใจหุ้นซื้อวัน
เออ
ทำงาน
เขาก็สิปิดระเบิดไข่ซุย
เนี่ย ครับ
แต่โพดข้าวเหนียวของเขาพี่อ้ายนะ
พวกคนเดียวนะ
ของเฮามันเป็นข้าวโพดหวาน
เพื่อขายหมูแล้วเพื่อ
เราจะหาเอาไปส่งภายในนี้นะ
เราจะต่อ ไม่เราบอกเรา4 โล
เจ๊ไป
พอดีบ่ ได้4 โลดีบ่
อะไรตัวนี้มันคือมีอันที่ดิน
ซื้อซื้อ
มามาลูกค้ามา เรียกลูกค้าหน่อยเฮ้ยอีจอย
เจ๊ไซแดกกระถ่ายคลิปสาวจอย
มาไว้มาไว้มาซื้อของซื้อได้แล้ว
อืม
มา
เอิญสาวจอยต้องไปเอาอัน
มา
ลูกค้าเขาหานะพี่น้อง
ข้าวโพด นะ
ขายของก่อน
เจ๊ไซแดกก็เลยลงไปปั่นวิว
มาหาผัวมึงหน่อยเด้อเฮ้ย
เอาไปไม่ได้